สวัสดีค่ะพี่ปอง
สวัสดีครับน้องคุกกี้น้องโอ๊บสวัสดีครับ
พี่ อื มพี่ปองคะวันนี้มี Hot Wheels อะไรมาแนะนำให้เราสองคนได้รู้จักกันคะ
วันนี้ผมนำเครื่อง Jump Start อัจฉริยะยี่ห้อ Spark นะครับ มานำเสนอ
เครื่อง jump start อัจฉริยะ
มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอคะ หนูก็เพิ่งเห็นมันเหมือน power bank เลยอะ
อืมมัน โอ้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  power bank
ใช่ เพราะนอกจากว่ามันจะ Jump Start รถได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ยังเอามาชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วย
โอ้โห
เครื่องแค่นี้เอง เคยอยู่ดีแบบสตาร์ทรถไม่ติดไหมครับ แบตหมดสตาร์ทไม่ติด
โอ้เคย
เคยเคย เคยในปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็อาศัยพี่แท็กซี่
อืม
อ่า
อื
จำให้
ม
นี่ยังโชคดีนะครับ มีแท็กซี่ พี่แท็กซี่มาช่วย
อ่า
อ่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าเราไปหมดกลางทางลานจอดรถเปลี่ยวๆ
ที่
โอ
เนี่ย
เปรี้ยวโอ้
เป็นผู้หญิงสวยๆใช่
้ ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
โอ
พี่อันนี้ใช่เหรอ
เราอาจจะ
้
ใช่เหรอ
ไปทำร้ายคนอื่นได้
อ่ะพี่
อ่ะใช่เลยใช่เลยใช่เลย
โอ้
เออทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเครื่อง jump start เนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบรอหรือว่าเราเสี่ยงชีวิตตัวเราเองเสี่ยงชีวิตคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็ใช้เครื่องจัมป์เนี่ยคีบที่ขั้วแบตแล้วก็สตาร์ทรถได้เลย
คีบพี่โคแบบแล้วใช้ได้มันยุ่งยากขนาดไหนคะพี่
ใช่แล้วแล้วมันมีอะไรมีมันต้องมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ก็นอกจากแอร์ตัว
ตัวตัว jump start แล้วอ่ะ
เครื่อง มาแล้วนะครับก็จะมีสายจัมป์ก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมา แล้วก็
ค่ะเปิด
เปิด
เปิด
ฝา
ค่ะเออ
เปิดกระโปรง
กระโปรงค่ะ
คีบ
ไม่ใช่
อ่ะ
ฝากระโปรงรถเออ
รถ โอเค
คีบที่ขั้วแบตอันนี้ก็ขั้วสีแดง
ค่ะ
นี่อ่าสีสีแดงขั้วบวก
นี่นี่พี่เดี๋ยวดูคีบให้ดู
โอเคครับอ่าลอง
ค่ะ
อ่าคีบค่ะล้อเล่น
คีบกันเอง นี่ขั้ว
คีบที่คอแบบค่ะอันนี้ข้อขั้วอะไรคะ
ขั้วสีชมพู ขั้วบวกครับสีแดงนี่ขั้วบวก
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมมันจะมีตาสัญลักษณ์บือก
อ ม
เสร็จแล้วก็ต่อกับเครื่องจำนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลยแค่นี้เอง
หืม
แล้วรถก็จะติด
ง่ายขนาดนั้นเลย
เราสตาร์ทรถได้ภายในสิบวินาทีเลยเสร็จแล้วก็พอสตาร์ทติดแล้วก็เอาเครื่องออก
ก็คือ
แล้วเราก็ขับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอแช่ด้วยเหรอคะ
แล้วก็ขับไป ไม่ต้องรอครับ เพราะอันนี้เป็นเครื่องจัมป์ก็จะจ่ายไฟแทนใช้ไฟแทนสตาร์ทรถแทนแบตเตอรี่เลย
การสตาร์ทรถ
ที่นำมาเนี่ยครบทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่รุ่นเล็กสุดนะครับ
อืมมี
อันนี้สำหรับ city car
ตัวเล็กตัว
อื
ตัวเล็กสุดนะครับ
นี้
มเหมือนที่ชาร์จแบตโทรศัพท์
อันนี้แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง แต่ว่าสามารถ jump start ได้ถึงรถเบนซิน สองพันห้าร้อย เลย Camry Accord ก็ได้
อ๋
โอ้
นะครับ
อ
อ่า อันนี้ก็จะมี
อ๋อ
ชาร์จ iPhone iPad ได้
ถ้าเกิดเราไม่ได้มาจำไอ้นี่เรานี่ก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะจ๊ะ เอามาชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วย
ใช่
เขา
แล้วก็เป็นไฟฉายได้ด้วย
อุ๊ยไฟฉายนี่สำคัญนะ
นี่ไฟฉุกเฉิน เอส โอ เอส ถ้ารถเสีย
ในแง่ในแง่ว่าแบบว่าตอนกลางคืนเราไปดับในสถานที่ที่มืดเปลี่ยวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เวลาไฟมืดๆเนี่ยเราก็หาว่าแบตเตอรี่เราอยู่ไหน นี่อันไหนขั้วบวกไหนขั้วลบ
อ่า
ไม่งั้นเราคีบผิดขั้ว
เดี๋ยวนี้ผิดขั้ว
ครับ
อยาก
แล้วแล้ว
อันนี้สำหรับ city car มอเตอร์ไซค์เล็กนะครับ
ค่ะ แล้วตัวต่อไป
นี้สำหรับ รถเบนซินขนาดใหญ่หรือว่าพวกรถยุโรปเครื่องใหญ่ๆนะครับหกสูบอะไรอย่างนี้อันนี้ได้
อันนี้ได้ถึงรถซีซีเท่าไหร่
ก็เคยไปจำรถ S-Class มาแล้ว ห้าพัน ซีซี
โอ้โห
อืม
อันนี้ก็ได้สบายเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยอันนี้จะครอบคลุมได้หมดเลยนะครับ
ค่ะพี่
ว้าว
มอเตอร์ไซค์ city car เบนซินยุโรปนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ถึงดีเซล พวกกระบะดีเซล
ค่ะ
สามพัน
ค่ะ
ซีซี
โอ้โห
อืมแล้วคือรูปลักษณ์มันสวยงามมาก
ดีไซน์สวยเวอร์
ใช่
มีไฟฉายทุกตัวที่จำชาร์จแบบว่า
มีช่อง ยู เอสบี ไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้อันนี้มีช่องชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ
อืม
ทั้งสิบเก้า
ว้าว
โวลต์ แล้วก็ช่องชาร์จ สิบสอง โวลต์ด้วย
อ๋
อือหือ
ชาร์จพวกวอลอะไรพวกนี้
อ
จะมีเซตนะครับ เป็นกระเป๋าเลยครับ ก็มีที่ชาร์จจากที่จุดบุหรี่ในรถที่ชาร์จชาร์จจากไฟบ้าน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็หัวปลั๊กอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กครับ เครื่องนี้นะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดแบตหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย แปด ชั่วโมง
โอ
อื้ ม
ก็ก็ไม่นานนะเท่ากับ power bank ตอนแรกเนาะ
ใช่
ใช่
พี่ปองคะนี่อะไรอะคะ
อันนี้
ตัวเบลเลอร์เลย
น้องคุกกี้ที่บ้านมีรถสิบล้อไหมครับ
อ๋อใช้ได้เหรอคะ
อันนี้ได้ถึงสิบล้อเลยครับ เคยไปจำรถเทรลเลอร์มาแล้ว
โอ้โห
รถบดถนนเลยจำได้ฮะ
ฮะ
รุ่นนี้ได้ทั้ง สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ เครื่องแค่นี้เอง
โห รถบดถนนนี่มันใหญ่มากนะโอ๊ค
ฮะ
ตัวนี้ใช้ได้เลยเหรอคะ
ใช้ได้ครับ
ก็คือ
ไฟฉายก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยพี่คุกกี้หนูแอบเห็น
ไหนเหรอ อุ้ย ใหญ่มากเลยคุณผู้ชมไฟฉายชัดเจน
ไฟฉายมีใหญ่กว่านี้ครับ
ฮะ
นี่
โอ้
เฮ้ย
นี่มันสปอตไลท์เลยนี่นะ
ตัวเครื่องตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนคล้ายๆตัวเล็กเลย
ใช้เหมือนกันครับ ก็จะมีสายจำให้นะครับ แล้วก็เสียบกับช่องตรงนี้
อืม
แล้วก็จำรถได้เลย
อ๋อแล้วก็มีแผงหน้าปัด แอล อี ดี ด้วยนะคะคอยบอกเปอร์เซ็นต์นี่
ใช่ใช่ อันนี้อย่างเครื่องเล็กนะครับ มัน แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ก็จะจำรถเบนซินเครื่อง สองพัน ได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งเลย
โอ้
แต่ถ้าเครื่องใหญ่กว่านี้เนี่ยจะสตาร์ทยากขึ้น
อ่ะ
แล้วก็เครื่องดีเซลก็จะสตาร์ทยากกว่าเครื่องเบนซิน
ก็เหมือนเขาใช้ไฟเยอะกว่า
ใช้ไฟเยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับรถด้วยครับว่าจะไปจำรถอะไร ก็รับประกันหนึ่งปีครับ
กัน
อื
โอ้หนึ่งปีมี
ม
ครับ
ปัญหาอะไรเคลมได้เลย
ค่าเคลมได้เลย
อืม
หูยอย่างนี้มองไม่เห็นภาพค่ะพี่คุกกี้
ทำไมต้องต้องให้เห็นภาพเลยใช่ไหม
ใช่ต้องเห็นภาพหนูอยากรู้ว่าจะยากหรือเปล่า
พี่พี่ไปทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปลอง jump start กันเลย
โอเคเราไป jump start กันดีกว่าคุณผู้ชม เตรียมครัวไว้แล้วเรียบร้อย
เตรียมเปิดกระโปรงแล้วเรียบร้อยไปค่ะ เฮ้ยแค่นี้ก็ขับรถไปเที่ยวได้แล้ว ถ้าเกิดในกรณีที่แบบแบตหมดเกลี้ยงเลยอะค่ะแล้วจะชาร์จติดไหมอะคะ
ก็งั้นเดี๋ยวเราเอาขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะ
อ่า
ฮะ
ทดสอบกันให้เห็นกันจะๆเลย
ว่ามันทำได้จริงๆ
ครับ ใช่ นี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
จะติดไหมนะ
โอเค ทีมงานค่ะ
สตาร์ทเลย
สตาร์ทเลยค่ะ
เฮ้ย
ติดจริงๆด้วย
ของพี่เขาเจ๋งจริงอ่ะ ไม่ได้โม้เห็นไหมคะ
สนใจแล้วค่ะพี่สามารถติดต่อหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ไปที่เว็บไซต์ jump and charge dot com ได้เลยครับ หรือว่าโทร
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์
อื
ก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยนะ
ม
ใช่
คะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปองมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เบรกหน้ารออยู่นะคะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งไปไหนนะ